ทางสายกลางเรียบง่ายสะอาด ดังกับซุปเปอร์ไฮเวย์ มรรคมีองค์ 8 คือทางด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์ 8 เลน มีไฟส่องสว่าง แต่เราไม่มาแล่นตามทางนี้ เราไปอยู่ตามข้างทาง แวะข้างทาง ไปอยู่ใต้ทางด่วนบ้าง แต่ถ้ามาขึ้นเส้นทางนี้นะ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกนี่ เลนที่ 1 ดำริถูกนี่ เลนที่ 2 สัมมาสังกัปโป เห็นชอบ ดำริชอบ พูดจาชอบ การงานชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ เพียรรักษาบุญบารมีความดีที่มีอยู่ เพียรสร้างความดีเพิ่ม เพียรละบาปที่มีอยู่ให้หมดไป เพียรสกัดกั้นบาปใหม่ไม่ให้เกิดขึ้น สมาธิชอบ ทำตามที่ถาม ขณิกะ อัปปนา อุปจาระ แล้วก็สติชอบ สติชอบนี่จะเป็นวิปัสสนาญาณ อาตาปี คือความภาคเพียร
ครับ
สติมา คือมีสติระลึกได้ ระลึกในกาย เวทนา จิต ธรรม อาตาปีสติมา สัมปชาโน มีสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัว วิเนยยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง ละความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ พระพุทธองค์บอกเป็นสเต็ปสเต็ปไป เป็นทางไปเลยนะ
ใช่ครับ
เราก็มีความเพียร มีสติระลึก มีสัมปชัญญะ ละความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ คือโลกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็จะย้อนไปหาวิปัสสนาภูมิอีกนั่นแหละ เข้ามาสู่ที่รูปนามอีกนั่นแหละ ไม่ได้ไปที่อื่นนะ ธรรมอยู่ที่กาย อยู่ที่ใจเนี่ย แต่ตอนนี้เราเผลอสติ เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่มีสัมปชัญญะ เราไม่มีสัมโพธยะ ไม่รู้ความเฉพาะ ก็เลยไปยินดีพอใจในโลก ทั้งโลกภายนอก We are the world คือโลกใบนี้ และโลกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เห็นที่สัมผัสอยู่ทุกวันนี้ วิธีแก้ก็แก้ที่นี่แหละ ก็มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ ถอนความพอใจในโลกออกเสียได้ ละตัณหานั่นเอง ละอุปาทานนั่นเอง ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมนั่นแหละ คำว่าถอนพอใจก็คือ ไม่ให้เกิดตัณหาสาม อ๋อ พอไม่มีตัณหาแล้วก็จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นเวทนา มีผัสสะ มีอายตนะ มันก็จะย้อนไป มีรูปนาม มีวิญญาณ มีสังขาร อ๋อ เพราะอวิชชา ก็จะเกิดวิชชารู้แจ้งขึ้น ก็จะถอนความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ ตอนนี้เรามีสองอย่างคือ พอใจกับไม่พอใจ ในสิ่งที่เห็นทางตา หู ได้ยินเสียง มัดอยู่ตลอด เรียกว่าสังโยชน์ ดังนั้นพระศาสดาก็ให้มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี้ออกเสียได้ ก็เป็นสุขนั่นแหละ ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมสายนิโรธวารสายดับ ทุกขณะจิต ทุกขณะจิตที่ได้ยินกำหนดรู้ วาง ละ ไม่ยึด ไตรลักษณ์เข้ามาควบคุมส่งไปทำทุกหมวด มีหน้าที่เชื่อมกันส่งต่อกันได้ดีทั้งหมดเลย
ครับ
เสถียรทำหน้าที่แต่ละหมวดแต่ละหมวดนี่ ดังนั้นเมื่อใดที่กุศลเจริญ ความฉลาดความรอบรู้ อกุศลก็เสื่อม แต่เมื่อใดอกุศลเจริญ บาปเจริญ กุศลก็เสื่อม
ครับ
เมื่อใดก็คือทุกเมื่อเลย ทุกขณะจิตเลย ต้องดูจิตรู้จิต แล้วก็ต้องมาประมวลผลตัวเองว่า ในแต่ละวินาที แต่ละวัน แต่ละ 3 4 5 วันหรือ 1 เดือนนี่ต้องประมวลผลอยู่ตลอด เช้าจรดเย็นนี่ว่าใจเรานี่อกุศลเจริญหรือกุศลเจริญ ศีลสมาธิปัญญานี่คือกุศล คือความฉลาด วินัยต่างๆ คือสติที่พระศาสดาทรงแสดงไว้นี่ เป็นผลดีทั้งนั้นเลย แค่ระลึกในศีล มีการสำรวมระวัง ก็เป็นกุศลแล้ว เมื่อนั้นแหละ กุศลก็เจริญ อกุศลก็เสื่อม พระคุณเจ้ารูปนั้น หรือเจ้าทั้งหลาย พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ก็จะมีแต่ความเจริญ
ครับ
เจริญทางโลก เจริญทางธรรม ควบคู่กันไป สำหรับฆราวาสน้อย แต่พระคุณเจ้าเรียนรู้โลก บริหารโลกตามสมควรแล้ว ให้ภิญโญในธรรม ด้วยการลงมือกระทำ อนุโมทนา
สาธุครับ